สวัสดีครับ ผมนายจิราธิลงค์ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายเจษฎากรเกียรตินิชพันธ์ นักศึกษา สาขาการออกแบบบรรจุภัณฑ์และการพิมพ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ ครับวันนี้ก็จะมาเสนอบรรจุภัณฑ์ยาดมสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ก็เริ่มจากการหา insight นะครับ เริ่มจากการนำวิจัยที่น่าเชื่อถือนะครับ มาใช้ในงานออกแบบนะครับครับ ก็ยาดมตราพญาไทนะครับ ก็เริ่มจากการนำคอนเซ็ปต์มาใช้นะครับ ก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากการสังเกตพฤติกรรมการใช้งานบรรจุภัณฑ์ยาดมของผู้สูงอายุนะครับ โดยผู้สูงอายุนั้นมีปัญหาเรื่องของการเปิด การหาฝาของตัวบรรจุภัณฑ์ไม่เจอนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีนะครับที่มีความฉูดฉาดมากเกินไปครับผมจึงควรใช้เป็นสีเอกรงค์และก็เป็นสีที่สบายตานะครับผม
ครับในเรื่องของตัวกราฟิกนะครับผมจะใช้เป็นตัวสีออกโทนพาสเทลครับและจะใช้เป็นสีเขียวครับที่สื่อถึงความปลอดภัยของตัวยา สื่อถึงความแบบ นุ่มน่าใช้ครับผม ให้ความรู้สึกไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ครับ และตัวเรื่องของ dimension ครับผมจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 5 เซนติเมตรครับผมก็ผมจะตัดประมาณ 4.5 เซนติเมตรครับสเกลจะใช้เป็น 1 ต่อ 1 ครับผม unit of ของเซนติเมตรนะครับครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับ